เล่นสไลเดอร์สีเขียวนะครับนะเดี๋ยวพี่จะจับน้องเองไม่เอาอยากให้พ่อเล่น
ไป ไปลุยเลย อ่าขึ้นหอคอยเล่นสไลเดอร์นะครับ เดินระวังระวังเลื่อน เดินออกไปยัง
ไปกันแล้วพ่อ
เดี๋ยวพี่โอ๊ต หาน้องเบี้ย
บ๊ายบาย
เดี๋ยวแป๊บนึงรอพ่อด้วย
นะ น้านั่งจับพ่อ ไป
ไปเลยพี่โออยู่ไหน พี่โออยู่ไหน รอด้วย ลุกขึ้นลุกขึ้นแล้ว
น้ำตาใจ
เดี๋ยวลุกขึ้นเดี๋ยวเพื่อนจะมา
เป็นยังไงไหม
สนุกไหมล่ะ
พ่อไปเล่นสไลเดอร์
ไหนเล่นตรงไหน
ไปเล่นสไลเดอร์ได้ไหมพ่อ
ได้ครับ น้องแกสไลเดอร์ตัวนี้ลงมาเร็ว มาเลย มาน้องแกขึ้นมา ครับ
มายืนดูมายืน พ่อมายืน พ่อมายืน
ไปสไลเดอร์กับพี่โอไป มาทางนี้ พี่โอไปไหนแล้ว
พ่อแล้วขอกระโดด
เดินเข้าไปเลย โว้ ซูเปอร์แมนมาแล้ว
น้องอ่ะ
เออสนุกไหมล่ะ
สนุก
มันก็ไม่ได้เร็วอะไรเด้อล่ะ
พ่อ
ครับ
ดูเรื่องแบบนี้มันสไลด์ลงไปไวมาก
เหรอ
พ่อ
ยัง มาเลย สนุกไหมล่ะ